ภัยพิบัติจากน้ำจะทำลายโลกสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและเกิดถี่ขึ้น ภัยพิบัติจากน้ำหรือที่เกี่ยวกับน้ำจัดอยู่ในรายการภัยพิบัติทางธรรมชาติอันดับต้นๆที่ก่อความเสียหายและสูญเสียชีวิตมากที่สุดในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา ตามรายงานล่าสุดขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO ซึ่งจะเผยแพร่ในเดือนกันยายนนี้ โดยรายงานได้ประเมินว่าใน 10 เหตุการณ์ตามที่เก็บข้อมูลระหว่างปี 2513 ถึง 2562 นั้น น้ำท่วมส่งผลให้มีคนเสียชีวิตมากกว่า 58,000 คน อุณหภูมิสุดขั้วส่งผลให้คนมากกว่า 55,000 ต้องเสียชีวิต ขณะที่พายุทำให้มีการเสียชีวิตราว 577,000 ราย และความแห้งแล้งที่ทำให้มีการเสียชีวิตราว 650,000 รายทั่วโลก โดยที่เมื่อมองในมุมของมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจแล้ว พายุสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจราวๆ 521 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนน้ำท่วมส่งผลที่ราวๆ 115 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้รายงานยังชี้ให้เห็นว่าความสูญเสียใหญ่ที่สุดที่เกิดกับยุโรปในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา ซึ่งคิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ 377.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น มาจากน้ำท่วมและพายุเป็นหลัก อย่างในอดีตจากกรณีน้ำท่วมในเยอรมันเมื่อปี 2545 ซึ่งทำให้เศรษฐกิจเสียหายถึง 16.48 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์เดียวที่สามารถก่อให้เกิดความเสียหายในเชิงมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากที่สุด ขณะที่ทั่วทั้งภาคยุโรปมีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นทั้งหมด 1,672 ครั้งที่มีการบันทึก ส่งผลให้ผู้คนเสียชีวิตเกือบ 160,000 ราย เสียหายไปกว่า 476.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยหากย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ล่าสุด เหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคม ที่เกิดในวงกว้าง กระทบต่อยุโรปเหนือและยุโรปกลาง ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรีย ก็ได้ทำให้ผู้คนเสียชีวิตไปมากกว่า 120 คนในเยอรมันประเทศเดียว ขณะที่กว่าพันคนสูญหาย และนั่นยังไม่นับว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นในภูมิภาคประเทศอื่นของโลกด้วย ผู้อำนวยการองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก แพทเทอรี ทารัส ระบุว่า สภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติที่เกี่ยวกับน้ำจะเกิดถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้น โดยเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เฉพาะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลจากการที่ฝนตกหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในยุโรปกลางและจีน แพทรี ทารัสได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า เนื่องจากประเทศต่างๆยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนไปกับการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันหมายรวมถึงการพัฒนาสร้างระบบเตือนภัยพิบัตินานาประเภทล่วงหน้าด้วย ไทยเตรียมรับมือน้ำท่วม พร้อมจับตาพื้นที่เสี่ยง น้ำท่วม หนึ่งในวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยที่เผชิญกันมาบ่อยครั้ง อีกมุมก็สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวออกมาว่า ปี 2564 นี้ ประเทศไทยจะต้องเจอกับฝนที่หนักมากขึ้น ปริมาณน้ำฝนมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ปี ขณะเดียวกันก็มีคาดการณ์ออกมาว่า ปีนี้ยังต้องเจอกับภาวะฝนทิ้งช่วงเช่นกัน ซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากว่า ปีนี้ประเทศไทยจะน้ำท่วมหรือไม่ หรือจะกลับกลายเป็นภัยแล้งกันแน่ จากที่ได้รวบรวมข้อมูลและได้คำตอบที่น่าสนใจอย่างมาก จับตาปริมาณฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ปี หากตั้งต้นจากปริมาณฝนที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือภัยแล้ง รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาอธิบายไว้ว่า ปี 2564 ปริมาณน้ำฝนมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ปี ซึ่งจะคล้ายกับสถานการณ์ในปี 2551 ปริมาณฝนสะสมทั้งประเทศสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลางบน ส่วนช่วงเดือนสิงหากันยา 2564 ฝนจะตกชุกหนาแน่น 60-80% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง อาจเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ เดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายน คาดว่าพายุหมุนเขตร้อนจะเข้าสู่ประเทศไทย 2-3 ลูก โดยอาจมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เดือนตุลาคม 2564 ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนลดลงและเริ่มมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง คาดเกิดน้ำท่วม จับตาพื้นที่เสี่ยงทั่วประเทศ ทีมกรุ๊ปผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำของประเทศก็ได้วิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำฝนปี 2564 เป็นไปในแนวทางเดียวกันว่า สิงหาคมและกันยายนฝนจะเริ่มกลับมาชุกและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำยมตั้งแต่จังหวัดสุโขทัยถึงจังหวัดพิจิตรและจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งในพื้นที่นั้นไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีเพียงแก้มลิงหนองหลวงสุโขทัยและแก้มลิงบางระกำพิษณุโลกซึ่งไม่เพียงพอต่อการรองรับปริมาณน้ำฝนพื้นที่ท้ายเขื่อน ปัจจัยนี้จึงทำให้ทั้ง3จังหวัดเกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ทีมกรุ๊ปยังวิเคราะห์ว่าในเดือนกันยายนและตุลาคมภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากอิทธิพลร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่าน และหากมีพายุก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้พัดผ่านเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในลักษณะพายุไต้ฝุ่นพายุโซนร้อนพายุดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยในจังหวัดนครราชสีมาศรีสะเกษยโสธรและอุบลราชธานี ขณะเดียวกันปีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังที่มีความเป็นไปได้ที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเหมือนกับปีที่ผ่านมา สำหรับพื้นที่ภาคกลางจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยายังมีพื้นที่ลุ่มต่ำที่เป็นจุดอ่อนที่จะเกิดน้ำท่วมต้องระวังฝนตกหนักต่อเนื่องและมวลน้ำหลากจากภาคเหนือตลอดเดือนตุลาคมอย่างใกล้ชิดภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ช่วงปลายฤดูฝนจังหวัดชลบุรีระยองและจันทบุรีจะเกิดน้ำท่วมจากการระบายน้ำฝนที่ตกหนักนานติดกันหลายชั่วโมงลงสู่คลองและทะเลไม่ทัน อำเภอปราณบุรีจังหวัดเพชรบุรีและอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น้ำจะหลากท่วมพื้นที่ช่วงเดือนตุลาคมต่อเนื่องถึงพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม น้ำอาจจะท่วมส่งท้ายปีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา